สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสพโชคครับ ช่วงนี้สพโชคก็ยังอยู่ที่วัดบูรพารามครับกับพอดีน้องอ้นมาครับ น้องอ้นก็คือหนุ่มดวงเฮงล่ะครับ คือหลานชายล่ะครับกับมานี่ครับ เพิ่นเอาของมาถวายพระอาจารย์ครับก็ พอดีน้องอ้นก็เลยมาหยิบลอตเตอรี่ครับ คือหนึ่งเจ็ดน้องอ้นเหมาหมดครับแล้วก็สองเก้าอีกครับ เอาถ้าพี่น้อง อ่ามักชอบน้ำน้องอ้นก็จัดได้เด้อครับ เด้อครับ อย่างไรก็ตามสพโชคมาครับ พี่น้องครับ
สองเก้า
สองเก้า
เอาละตอนนี้น้องอ้นก็หยิบสองเก้าครับ พี่น้อง
อันนี้มีอยู่นะคะเนี่ย
ก็ติดคนดวงเฮงไปเด้อพี่น้องครับ
งองอ
ค่ะ ข้างล่างเป็นอย่างละใบค่ะอันนั้นชุดสองใบ
ได้เท่าไหร่ครับ
เก้าสองเก้าแปดสองเก้า
อ๋อใบละร้อยค่ะ
แปดสองเก้า
เอา นี่ไงตัวอยากได้เห็นแล้วอยาก
โอ้ยหนึ่งเจ็ด แม่นอีหลี
เหลือแค่นั้นแล้วค่ะ มีซ้ำนั่นละค่ะ
แม่นอีหลีแม่นอีหลี เห็นอยุตตาพญานาคมาแล้ว
ไม่เอาหนัง
หนึ่งเจ็ด
หนู จะต้องเงินมาจากบาทบู
เลขดังอยู่แล้วมีเจ็ดนะ
สามหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
โอนได้นะคะ
เก้าหนึ่งเจ็ดค่ะ
เอาโอนได้บ่โอนได้
ได้ค่ะโอนละให้ดี
เอานี่แหละเอาหมดนี่แหละหนึ่งเจ็ด
หนึ่ง
กับสอง
หนึ่งเจ็ดเอาหมด
เจ็ด เอาหมดบ่มีเท่าไหร่เอาหมดบ่
สองเก้าเอาหมดไหม
ไม่สองเก้าแค่นี้
อ๋อสองเก้าไว้แค่นี้
หนึ่งเจ็ดเอาหมดบน
เจ็ดหนึ่งตกกลับเอาบ่ค่ะ
บอกครับ เอาตัวหนึ่งเจ็ด
เอาแต่หนึ่งเจ็ด
เอาแต่หนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ
เต็งๆเลยมันบ่ โอเคค่ะ
เต็งเต็งครับหนึ่งเจ็ด
มาที่หนึ่งเจ็ดอันหนึ่งยังใบหนึ่งอ้นเอาจัดการรถ
ยังอยู่บ่
มา
เหลือใบเดียว
เมาให้มาก่อน
เอา
ใบหนึ่ง
เมาหมดเกลี้ยงเลย หนึ่งเจ็ด
เกลี้ยงแผงแล้วล่ะ
สอง
ครับตอนนี้น้องอ้นกับเมาหนึ่งเจ็ดเรื่องแพงแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ตัวไหน แถวที่สามอาจารย์ถ้าบ่บอกเราดิ
เก้า
นี่ตี
จากนั้นแถวที่สามหกหนึ่งบอก
นี่เนี่ยสักบาท
เอาสิบเอ็ดใบค่ะ
เจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดหกหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดใบ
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 มันมีคืนมาละคือหมุน
มีบ่
หนึ่งเจ็ดเมาแล้วสุดแล้ว
ทะเบียนรถป้ายแดงครับ
อ๋อทะเบียนรถป้ายแดงที่ไปเจิมมันปะค่ะ
ครับผม
เอาของไอ้ก่อน
เจอไหม
แปดห้า
แม่สามร้อยของไอ้ก่อน
แปดห้าหนึ่งเจ็ด
แปดห้าหนึ่งเจ็ด
แปดห้าหนึ่ง
รอแปดห้าหนึ่งเจ็ดก็เลยบอกว่ามันจะเป็นล่าง
อืม
ก็เลยซื้อหนึ่งเจ็ดแปดหามันเลขดังก็ซื้อ
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ก็เลยซื้อหนึ่งเจ็ด
ค่ะ
ทีมาล่อลิงก็คือล่าง
รอแปดห้าหนึ่งเจ็ดก็คือล่าง
เพิ่นกับเพิ่นก็บอกแล้วคือล่างรอ
ครับ
<laughs> ทะเบียนรถขึ้นต้นในล้อครับ
อีกใบหนึ่ง
ทะเบียนรถป้ายแดงเด้อค่ะเด้อน้องอ้นเพิ่นไปเจิมรถมา
อันนี้อันสองเก้านี่คือ
ค่ะ
คือเลขรถ ขั้นที่ให้โชคทุกสี่งวดต่อครับ คือมันสับไปสับมาอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เลย งวดนี้ก็เลยมักสองเก้างวดเมื่อกี้ให้ไปสองเก้าสองเจ็ด
ค่ะ
น้องมันออกตกกลับสองเจ็ดสอง
อืม
พอละครับบ่ซื้อหลาย
ที่ถูกมาต่องวดย้อนมีแต่เลขรถแม่นบ่จ้ะ
แมนครับ
ซับเลนตัดเลนอยู่หั่น
แมนครับ
สาโทษ เฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงปังปังๆน้ำรถแล้วตัวนี้
ครับ
รถให้โชคเนาะ
รถให้โชค
มื้อนั้นก็ ขั้นขั้นสองเจ็ดแปดเก้านั่นเอาไปค้น ปูพญานาคไปเจิมน้ำหลวงพ่อมาเพราะว่า
ค่ะ
อธิษฐานเพิ่นไว้บนบานศาลกล่าวไว้ว่าถ้าถูกเลขหลายสิ อัญเชิญเพิ่นมาอยู่บ้านนำข้างข้างศาลตายายครับ
อืม อยู่บ้าน
ครับ
ถือเท่าใดบาท
สามแสนเอ็ดครับ
ถืออีหลีถือสามแสนก็เลยได้ตั้งศาลอีหลี
อืม
ครับ
ศาลตั้งมาก่อนแล้ว
ศาลตั้งมาแล้วบัดนี้
โอ้
เพิ่นก็เลย ที่อยากได้องค์พญานาคก็คืองูมันตัดหน้ารถขี่ไปจั่งซี้มันตัดหน้ารถตลอด
โอ้
ก็เลยมีคนบอกว่าเพิ่นอยากมาอยู่นำเด้อก็เลยไปอธิษฐาน
ค่ะ
ขอ
อ๋อ
ให้ถูกเลขหลายๆก็เลยถูกอีหลี
ก็เลยได้อัญเชิญเพิ่นไป
ก็เลยได้ไปอัญเชิญเพิ่นมาแล้ว
อืม
ให้ปู่เฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วเบิกเลขเรียบร้อย ปู่ก็บอกว่านี่แหละ บ่คันใหม่ก็คันนี้แหละอยู่นี่แหละ
ค่ะ
งวดนี้
อ๋อ
งวดนี้ครับ
งวดวันที่สิบหกมิถุนายนนี้เด้อค่ะเด้อ
ก็เลยซื้อไว้ทั้งขั้นใหม่ขั้นเก่า
ครับ คันใหม่ก็คือแปดห้าหนึ่งเจ็ดแต่ว่าผมมักหนึ่งเจ็ดล่าง เพราะว่ามันเป็นลอลิงเนาะ
ค่ะเออ
เน้นล่าง
แต่ง่าย
แต่ว่า สองเก้าก็คือเป็นเลขรถ
ๆขั้นเก่าแมันบ่ค่ะ
เลขรถคันเก่าแต่คันนี้ให้โชคตลอด
อ๋อได้โชคนำขั้นนี้มาตลอด
ก็เลย ครับสี่งวด
ขั้นเก่าทะเบียนสี่ตัวมีตัวใดนะอ้น
สองเจ็ดแปดเก้า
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 ครับ งวดเมื่อกี้ก็เขียนให้ตาไปสองเจ็ดสองเก้า
อืม ค่ะ
เนาะกับเลขจุดธูป
ค่ะสองเจ็ด
ครับ
ค่ะ
อืม
ตรงตรง
แต่ว่าธูปบ่ทันได้จุด
สองเจ็ดแปดเก้าปัดเข่าสามโตบนตัวนี้
ครับ
งวดที่ผ่านมาแต่ว่าแห่งตัดเลนได้สองโตแม่นบ่ ได้สามโตบ่งวดที่ผ่านมา
ถูกสามตัวห้าร้อยครับ
ว่าจะว่าเพิ่นได้สามแสน
สามแสนหนึ่งหมื่น
ครับ แล้วก็สอง
ค่ะ
อืม
ตัวนั่นคือห้าสิบตัว
ค่ะ
ก็เลยได้สามแสนเอ็ด
ค่ะ
โอ้รถให้โชคเนาะ
แต่เลขทูปนี่ยังบ่จุดหลัง
ให้
เลขธูปยัง
จะจุดมื้อใดค่ะเลขทูป
เลขธูปบ่ เดี๋ยว เชิญองค์พญานาคลงอ่างก่อน <laughs> ยังหามือว่าได้อยู่
เพราะว่ากะ เพราะมันกะไกลแล้ว
น่าจะวันจันทร์
แต่ว่าต้องก่อนเลขออกเนาะค่ะ
น่าจะวันจันทร์ ครับ น่าจะเป็นวันจันทร์ เพราะว่าตอนนี้พ่อไปเบิ่งอ่างให้อยู่
ค่ะ
เพราะว่า
อ๋อตอนนี้ยังไม่มีอ่าง
ครับอัญเชิญมาไว้บ้านแล้ว
แต่ว่า อุ้ยอ๋อค่ะ
มันตัดแต่มือหึงกันนี่นะ
อัญเชิญปูลงอ่างก็จะจุดธูปเมื่อนั้น
ครับ
เดี๋ยวรอติดตามน้องอ้นต่อคนดวงเฮงถูกหกงวดติดแล้วเนาะค่ะ
หกงวดติดมีแต่งวดละ
งวดเมื่อกี้ถูกหลายที่สุดคือสามแสน
โอ
งว้ดก่อน
สามแสนหนึ่งหมื่นเนาะ
งวดก่อนหน้านั้นถึง ถึงแสนหนึ่งแล้วก็ถัดไปนั่นสองแสนเจ็ด
หลักแสนทั้งนั้น
ค่ะ มีแต่หลักแสน โอ้ยเฮงเฮงรวยรวยๆค่ะ ขอบคุณน้องอ้นหลาย ๆ เด้
ครับผม
อขอบคุณค่ะขอให้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ร่ำรวยวันนี้วันนี้ให้ถือรางวัลที่หนึ่งเด้อ
สา
ค่ะ
งวดนี้งวดที่เจ็ดครับ
โอ้มันก็ขนลุก
งวดที่เจ็ด
งวด
งวดที่
นี่เราสิ
นี้
เจ็ด
ถือรางวัลที่หนึ่งหนึ่งอยู่
งวดที่เจ็ดเพราะว่าถือหกงวดซ้อนแล้วติดกันมาเลยเนาะมีผู้เคยเป็นกันบ่
หกงวดอีหลี
หกงวดติด
หกงวดเราก็มาหยิบลอตเตอรี่ไว้หลายอยู่
กัน ถือรักแสนตลอด
เราสิถือรางวัลใดรางวัลหนึ่งอยู่นี่ละ
อืมคนหัวลุก
เออ
แม่น
อ่า
แม่น
แล้วล่ะ
แสดงว่าแม่นแล้ว
ละ ป๊อบ
ไปแล้วเด้อ
ครับ
ค่ะ
ค่
บาย
ขอบคุณค่
ะโชค
บายบาย
ะ
ดีค่ะโชคดีค่ะ
บายขอบใจขอบใจไป อืมนี่แหละครับท่านผู้ชมหัวขององค์เพิ่นสิอยู่นี่เลยครับอยู่หมองนี่แหละครับได้มองแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าว่า นี่ละมองเพิ่น
เพราะว่าเพราะว่า
หางเพิ่นสิ
หางเพิ่นสิ
เกี่ยวขึ้นพุ่นบ่จัน
ครับ งั้นแล้วก็ที่โยมพ่อโยมแม่เพิ่นสร้างถวายอีกสององค์ก็จะเป็นนาคสะดุ้ง
อ๋อ
ที่ว่าพาดพาดมาทางหลังนี่ก็
อืม
พาดมาก็ที่ว่าแค่บางพานที่นี่ก็สิเป็นเฮ็ดเป็นน้ำเฮ็ดเป็นบ่อน้ำตกอยู่นี่
โอ้สิมีบ่อน้ำอยู่นี่อีกติ
แม่นที่ว่าเฮ็ดเป็นน้ำมนต์นะพ่อ
ครับผม โอ้เฮ็ดเป็นอ่างน้ำมนต์ไว้นี่
ให้พ่อ ให้พ่อเราใส่ใส่ทอไว้ ยามเฮ็ดน้ำมนต์ก็ที่ได้เอาน้ำมนต์มาผสมนะผสมลงในนี้
ครับ ครับ
ยามโยมมันอยากอันนั้นก็เพิ่นตักเอา
โอ้ยามมี
ครับโยมไปได้มาแม่น
ญาติ ญาติธรรมเพิ่นเข้ามาเพิ่นอยากได้น้ำมนต์ก็ให้เพิ่นตักเอาอยู่นี่เลย
แม่น
เฮาสิมีอ่างน้ำมนต์อยู่นี่
อืมเฮ็ดน้ำมนต์ก็สิไว้ว่าก็สิโยงสายสิญจน์จากพอเราถึงพอถึงแม่พุ่นน่ะลงมา
ครับผม
เว้าซอยกันสวดซอยกันก็
โอ้ครับ
เนาะ
ครับผม
ไปแม่ไปกินน้ำเพิ่น
อืมนี่นี่พอนะผมมันแบบนี้
ครับตอนนี้ก็ ขั้นตอนก็เกือบจะถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วพี่น้องอ่ะ
ถ้าเข้าไป
อีกบ่กี่มื้อก็สิ
แคบว่ายับเขาไม่ริมกับเบื้องในพอดี
เสร็จครับ เสร็จสมบูรณ์
ริมกับเบื้อง
สีสันสวยงามแล้วบาดนี้งาม
ครับ อันนี้ก็สิตกแต่งสีให้สวยงามครับ
แม่น
เอาพี่น้องมาเบิ่งบัดในความสมบูรณ์แบบของ
มันอยู่ริมเสา มันมันสิช่วงนี้มันสิแคบนะพ่อเพราะว่า
สถานที่ก็รู้สึกว่าสิ สมบูรณ์แบบขึ้นครับ
ที่มีป้ายอยู่ป้าเราอีกนะ
มีทั้งองค์ปู่องค์ย่าครับโอ้สวยงามครับพี่น้อง
มันสิบ่นั่นมาก ได้บ่ครับท่านแม่นพ่อ
พี่น้องผู้ใดแวะมาทางวัดบูรพารามก็มากราบไหว้สักการะด้วยครับเด้อ มากราบไหว้องค์ปู่องค์ย่ามาขอพรบารมีครับ สำหรับงวดนี้นี่รวยๆแห้งๆสุผู้สุคนล่ะครับ
โอ้อันนี้เป็นนึกว่าเป็นแต่ละอันมัดติดโอ้เป็นแผ่นจังซี่ได้บ่วะ
แน่นอน
ติดที่ร้านครับ ติดแต่อันนี้เดียว
อืม โอ้อันนี้เพิ่น
อืม
สำเร็จมาแล้วมั้ง
ติดแล้วครับนี่กำลังติดติดติดไปเรื่อยๆ อันนั้นยังเรียบว่าท่านได้ติดเนาะ โอ้ อีกบ่กี่มือ
แม่นโอ้ยงามครับ
งามงาม
อ่า
บ้านนี้สมบูรณ์ครับ
งามเนี่ย โอ้ยถูกใจหลาย
สมบูรณ์
ถูกใจหลายเอาไปเลยสามตัวสองตัวอีพอแล้วว่า
อืม โอ้งวดนี้สองตัวสามตัว
ถือใจร้ายว่าสั้นบาทนี่
ได้ทั้งสองตัวสามตัวที่
งานฝาก คือยังไง
เฮ้ย
รับเลยนะครับ
เอางวดนี้
เอาเอาสั้นหนึ่งเอาสั้นต่อใส่
อาจารย์เราว่าทั้งสองตัวสามตัวเด้อพี่น้องครับ
คนน้ำลูกเฮ็ดอ่างน้ำมนต์
สองตัวสามตัวอยู่นี่หมดแล้วว่าสัน
แม่นคือว่าคือมันลูกเดียวอันออกนอกนะ
สำหรับคลิปนี้ขึ้นพ่อแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมก็ขอให้พี่น้องของเฮา โชคดีสุผู้สุคนนะครับเด้อถ้าอยากโชคดีน้ำน้องอ้นครับ ไปหยิบลอตเตอรี่ตามน้องอ้นนะครับเด้อสิบเจ็ดครับสิบเจ็ดกับสองเก่าแล้วครับน้องอ้นก็เป็นผู้หนุ่มที่ ดวงแห้งครับถูกหวยติดต่อกันหกงวดครับงวดที่เจ็ดนี่สิเป็นยังไงก็ตามต่อน้องอ้นครับพี่น้องครับ เดี๋ยวอีกบ่กี่มื้อน้องอ้นก็สิจุดธูปสอพระโชคก็สิไปเกาะติดคือเก่าแล้วครับ หาแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องครับ สำหรับคลิปนี้คือพ่อแค่นี้แหละครับก็ ถ้าพี่น้องถูกใจก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ